สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่องรถของเล่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรถที่ผมเอามาให้ดูนะครับ มาในรูปแบบรถบัสครับ มาในแบบรูปแบบรถบัสครับ นะครับ เป็นลายโทมัสนะครับสติกเกอร์ลายโทมัสติดรอบคันเลยครับคันนี้ นะครับ นี่ครับเป็นโทมิก้านะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์โทมิก้านะครับ กระจกนะครับเป็นสีชาชานะครับ ตัวรถเป็นโลหะนะครับ นี่ด้านบนนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นลายโทมัสทั้งคันเลยนะครับ ครับประตูเปิดไม่ได้นะครับตัวนี้ ด้านหลังก็ไฟท้ายก็มีแต้มสีมาให้นะครับไฟหน้านะครับแต้มสีมาให้นะครับ ครับรูปทรงทางด้านนอกภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดบ้างครับว่าตัวนี้เป็นรถอะไรสเกลเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถโทมิก้าครับ number 16ครับ สเกลนะครับ 1/171 ครับปี 2011 ครับ เป็น Isuzu Gala นะครับ Made in เวียดนามครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับใครที่เก็บสะสมแนวรถบัสนะครับก็น่าจะมีพวกนี้เก็บสะสมไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงคราวหน้าเนี่ยผมจะเอารถอะไรมาให้ชมนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ